สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ Sasi101 ก็มีโอกาสไปเที่ยวที่อัมพวาค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะมาดูบ้านพักที่ติดริมน้ำอัมพวานะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่มีลักษณะน่ารักมากๆเลยนะคะ พร้อมกับมีอาหารเช้า แล้วก็มีของที่เป็น signature ด้วยล่ะค่ะ และเราก็จะพาทุกคนไปชมหิ่งห้อยกันในยามค่ำคืนด้วยค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราจะพักนะคะ ซึ่งก็อยู่ติดกับตลาดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะมารีวิวว่าที่นี่เนี่ย มีบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แต่ที่ อันนี้คือด้านในของเขานะคะ ด้านขวาก็เป็นที่นั่งนะคะ ด้านซ้ายก็น่าจะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารเช้า เดินตรงมาด้านในเลยนะคะ บรรยากาศนี่ค่ะ ก็จะมี ห้องเยอะเลยนะคะ อยู่เราก็สามารถที่จะเดินทั้งซ้ายและขวา ได้ค่ะ ขึ้นไปข้างบนอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินมาทางนี้นะคะ ด้านนี้ก็คือ จะเป็น reception ของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุ ผ่าน reception ไปนะคะ จะพาไปดูที่จอดรถนะคะ เมื่อเดินทะลุจาก ห้องล็อบบี้นะคะมาด้านหลังจะมีลานจอดรถค่ะ ซึ่งลานจอดรถนี่นะคะโอ้โหจอดได้เยอะเลยนะคะ น่าจะประมาณสัก 2 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 20 กว่าคันนะคะ ด้านนี้นะคะ อันนี้ก็คือลานจอดรถของฐณิชานะคะ
การเดินทางเข้ามานะคะ ก็ จะมาจากถนนตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆนู้นก็จะมีบุปผารีสอร์ทป้าลื่นบริการที่จอดรถแล้วก็ชบาบานฉ่ำนะคะ ก็จะจอดในคล้ายๆกันอันนี้เป็นอิงทวันอัมพวานะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของฐณิชาเนี่ยค่ะ เบอร์โทรเขานะคะ 0891045444 เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องพักของเราดีกว่านะคะ
อันนี้มีน้ำอุทัยทิพย์นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น กีบลำดวน แล้วก็จะเป็นกะละแม เป็น welcome เซตนะคะ
อันนี้คือบริการนวดด้วยใช่ไหมคะ
นวดค่ะ
นวดก็คือ 60 นาที 490 เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ 120
นวดตัว1 ชั่วโมง490บาทนวดเท้า1ชั่วโมง390บาทค่ะ
แล้วก็อันต่อไปก็คือตักบาตรตี 5ถึง 6 โมงครึ่งก็
พระจะมาในช่วงเวลาตี 5:50ถึง6โมงครึ่งค่ะจะมีทั้งพายเรือแล้วก็บิณฑบาตริมคลองนะคะ
โอเคก็ราคาชุดนี้ตามนี้เลย 159 บาท 3 องค์
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นชุดอาหารสดค่ะ ใช่ค่ะ
259 5องค์แล้วก็459 9องค์หรือว่ามาหาซื้อตรงข้างหน้าได้นะคะ
ได้ค่ะจะมีเป็นบริการเป็นชุดอาหารแห้งให้ชุดละ 50บาท
แล้วก็ชมหิ่งห้อย
บริการชมหิ่งห้อยค่ะของเราจะเป็นแบบเหมาลำนะคะราคาอยู่ที่ลำละ600บาทค่ะจะมีในรอบช่วงเวลา1ทุ่ม2ทุ่มแล้วก็3ทุ่มนะคะเรือไหว้พระค่ะ5 วัด500
สอง
9วัด900รอบเกาะอัมพวา500บาทนะคะ บริการอาหารเช้าของเราจะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะทั้งอาหารไทยแล้วก็อเมริกันนะคะห้องอาหารจะเริ่มช่วงเวลา7โมงเช้าถึง9โมงครึ่งค่ะห้องอาหารอยู่ริมน้ำด้านหน้าเลยนะคะ
เราของเรานะคะอยู่ชั้น3ค่ะเดี๋ยวเราแอบดูชั้น2ก่อนนะคะ บรรยากาศชั้น2ก็จะเป็น มองลงไปได้อีก1ชั้นนะคะ นี่ แต่ของเราไม่พอใจเราจะต้อง ไปชั้น3 303นี่ห้องน้ำตาลมะพร้าวของเรา304กุ้งแม่น้ำ และ305บางคนทีนะคะ นี่2ห้องนี้ โอ้โห ด้านล่างก็จะเป็น ตลาดด้านนู้นนะคะ ตลาดน้ำอัมพวาค่ะเห็นสูงๆเลย โอเคนี่ก็ด้านล่างของเขานะคะ โอเค อ่ะไปดูกัน304กุ้งแม่น้ำว้าว โอ้โหนี่นะคะเข้ามาเขาก็จะมีพื้นยกระดับขึ้นมาแล้วก็เป็นเตียงนะคะ ที่นอน2ที่นอน2ที่นอนนะคะ แล้วตรงนี้ก็ จะมีที่สำหรับให้เรา แขวนเสื้อผ้ามีร่มให้นะคะมีที่นั่งทำงานนิดนึงมีที่วางของ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะใช้แบบสไลด์ เข้ามาเนี่ยเขามีถังขยะให้นะคะเขาให้เราแยก ตรงนู้นจะเป็นรีไซเคิลเป็น garbage เป็น food waste นะคะ นี่ก็มีโถส้วมนะคะมีอุปกรณ์อาบน้ำเป็นขวดให้นะคะใหญ่ๆนี่นะคะมีแก้วน้ำมีถุง แล้วก็จะมีพวกเป็น cotton bud เป็นอะไรเนี่ย shower เป็น shower cap นะคะที่แขวนผ้าเช็ดตัว เปิดออกมาโอเคนี่เป็นน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นเรียบร้อยห้องน้ำมีไดร์เป่าผมให้โอเคมาดูห้องนอนอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีโต๊ะ นั่งให้เราอีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ มีหนังสือสวดมนต์ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ มีของกินของอันนี้ก็ของกินของเราเสบียง มีตู้เย็นนะคะ โอเค ห้องโอเคอยู่นะคะ ห้องหับใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูว่าเย็นนี้เราจะมีอะไรกินอร่อยๆนะคะไป นี่เป็นวันศุกร์ตลาดน่าจะคนน้อยนะคะ แต่ก็มีบรรยากาศดีๆ โอ้วันนี้ก็ถือว่าคนน้อยนะคะ แถวนี้จะเงียบๆ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปในตลาดฝั่งนู้นก่อน นี่อากาศดีด้วย อากาศเย็นมันเป็นช่วงของ สิ้นเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณ 20 ค่ะ ตลาดนะคะที่จะเดินมุ่งหน้าออกไปสู่ที่อุทยานร2นะคะ ซึ่งก็จะมีของขายอยู่ แต่ว่าตรงที่เดินมาเมื่อกี้นี่ของไม่มีเลย นี่ก็เป็น เฉาก๊วยนะคะ ก็พอมีของขายอยู่นะคะ คนก็น้อยมากเลย วัดอัมพวันเจติยารามนะคะ ซึ่งจะเป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีของขาย เดี๋ยวเราไปตรวจสอบราคาผลไม้กันหน่อยนะคะว่าราคาเท่าไหร่ นี่ส้มโอนะคะ อันนี้3ลูก100นะคะ อันนี้ฝรั่งกิมจูโล30เองค่ะ จะลองไปดูหิ่งห้อยกันนะคะ ร้านนี้นะคะ ท่าเรือสีโรจน์นะ
เหยียบข้างเรือเหยียบบนที่นั่งครับ เหยียบข้างเหยียบบนที่นั่งครับ
นี่ค่ะ เราขึ้นเรือแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ไปดูหิ่งห้อยค่ะ นี่เรือของเราลำนี้ นี่กำลังเดินทางอยู่ ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้าจะไปดูหิ่งห้อยนะคะ ราคา 60 บาทนะคะ นี่เขาให้ตั๋วมาด้วยนะ เขาบอกว่าถ้า คุณไม่เจอหิ่งห้อยให้เอาไปตั๋วนี้มาคืนเงินเลยค่ะโอ้ว้าว สวยงาม วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ก็ตลาดยังไม่ค่อยเปิดเยอะน้องเขาบอกว่าตอนนี้เขาพาพวกเรานะคะ เข้ามาดูตลาดเพื่อจะไปยูเทิร์นเรือนะคะ ด้านนี้คือที่พักของเรานะคะธนิชารีสอร์ทโอ้อันนี้ไฟพลาวเลย อันนี้เรือนสบายริมน้ำอัมพวา นี่คนเยอะมากเลย ร้านอาหารของ ใช่ว่ามันเป็นไฟนะคะ เป็นหิ่งห้อย ที่แวบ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 อยู่เต็มต้นลำพูค่ะ อยู่ในคุ้งน้ำแม่กลองค่ะ นี่ ว้าย หิ่งห้อยในมือ กลับมาถึงแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะคะ ก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่ตลาดน้ำอัมพวาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้เช้าเช้าน้ำขึ้นนะคะบรรยากาศดีมีเรือ
นี่มีของกินนะคะ มีข้าวสวยนะคะ มีข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่ มีผัดผัก ผักกาดดอง ไก่ผัดพริก อันนี้น้ำพริก ปลาทูคั่ว ว้าว ไข่ดาว อันนี้ไส้กรอกนะคะ มี ผลไม้ขนมปัง ด้านนี้เป็นสลัดนะคะ มีสลัด แล้วก็มีน้ำ โอ้ ด้าน ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นขนมนะคะ เป็นขนม อันนี้เป็นอะไร ผักกวางตุ้ง หมี่คลุก เส้นหมี่ขาว อันนี้น้ำซุป ไก่ผัดกระเทียม โอ้ ปลาทูผัดขิง ว้าว ด้านนี้ก็เป็นข้าวต้มนะคะ ต้ม อยู่ริมน้ำนั่งริมน้ำ ฝั่งนี้เป็นอะไร เป็นขนมปังเนาะ แล้วก็มีเครื่องนี่น้องเขากำลังเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวผัดไข่กินกับน้ำพริกปลาแห้งนะคะ แล้วเขาก็จะมีที่เราก็เอามารวมๆกันเลยนะคะ ไม่ค่ะก็จะเป็น อะไรอะเนี่ย ผัด ปลาทูนะคะ ผัดขิงนะคะ และอันนี้เขาบอกว่า signature เลยนะคะ เป็นแตงโมหน้าปลาแห้งนะคะ แล้วก็จะมีน้ำอัญชันมีนมด้วย แล้วก็นี่เป็นวุ้นใส่ อันนี้เป็นมะพร้าว และอันนี้เป็น แมงลักนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาแล้วช็อกโกแลตร้อนนะคะ ตอนนี้เราจะกิน แตงโมหน้าปลาแห้งนะคะเนี่ย คล้ายๆข้าวเหนียวสังขยาแบบ ที่ใส่ในข้าวเหนียวอะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นฐณิชารีสอร์ทที่อัมพวานะคะ ราคาที่เรา มาในวันนี้เราจองตรงกับเขานะคะ จริงๆแล้วราคาของเขาเนี่ย 1,490 บาทนะคะ แต่ช่วงที่เรามาเนี่ยลด 19% นะคะ ก็เหลือประมาณ 1,288 เอง แต่ถ้าใครที่แบบ แต่ของเราเนี่ยมันจะพร้อมด้วยอาหารเช้านะคะ แต่ถ้าใครที่คิดว่าเราไม่อยากเอาอาหารเช้าก็อาจจะไปดูในพวก Booking Agoda ก็อาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ แต่ของเราคิดว่าราคานี้เรารับได้นะคะ 1,288 มีอาหารเช้าด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเพื่อนๆนะคะ มาอัมพวาไปดูหิ่งห้อยอย่างเราเมื่อวานก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เหมือนว่าอัมพวาเงียบๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็เขียนมาได้นะคะ ไปดูหิ่งห้อยก็ไม่เลวนะคะ เหมาลำ 600 บาท ต่อคนก็ 60 บาทเองนะคะ ก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เราไปดูคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ